กองทัพนะคะร่วมปกป้องประชาฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่องเพื่อเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่สกัดกั้นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักมณฑลทหารบกที่ 35 ให้บริการจุดฉีดวัคซีนโควิด -19 กับประชาชนกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ป่วย 7 กลุ่มโรคเรื้อรังวันนี้เป็นวันที่ 14 แล้วค่ะเพื่อร่วมกันเร่งสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ลดอัตราการติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยทางโรงพยาบาลจะมีการติดตามสังเกตอาการหลังฉีดวัคซีนอย่างใกล้ชิดทุกๆ 1 วัน 7 วัน และ 30 วันตามลำดับผ่านแอปพลิเคชัน FPCDH พร้อมซึ่งจัดทำโดยโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักอีกทั้งยังมีทีมพิชัยภักดี Smart Soldier Strong Army จัดทำเป็น gift set นะคะมีทั้งเจลแอลกอฮอล์ล้างมือหน้ากากอนามัยมอบให้กับประชาชนตลอดจนวงดนตรีจากหมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ 35 ซึ่งมีการบรรเลงดนตรีให้กับประชาชนที่มารอรับการฉีดวัคซีนสร้างความปิติในหัวใจให้กับผู้สูงวัยที่มารับบริการได้เป็นอย่างดีค่ะ